สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาแกะปลาทูให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ วันนี้พี่ใช้มือแกะเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ กรมอนามัยไม่ต้องลงนะคะ พี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราก็ วิธีแกะแบบนี้นะคะ คือปลาทูจะยังอยู่เป็นรูปทรงปลาทูนะคะ เพราะว่าพี่จะเอาแค่ก้างด้านก้างกลางด้านในออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก้างกลางจะไม่อยู่แล้วนะคะ แต่หัวปลาจะยังอยู่นะคะ ก็คือเราเด็ดที่หางปลาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาครีบด้านข้างออกค่ะ นี่ใช้มือใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ค่อยๆดึงออกนะคะ แล้วก็สองข้างเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยแบะตรงนี้นะคะ ตรงเนื้อปลา ระวังที่มือนะคะ แล้วก็ ดึงตรงหางนะคะ ก้างที่อยู่ท่อนหางนะคะ แล้วค่อยๆดึงออก ก้างก็จะหลุดออกมาเลยนะคะ รูปทรงตัวปลาก็จะยังอยู่นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ